เฮ้ย
เฮ้ย
ซาบูซาบูเฮ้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 เฮ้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 จ้ะเฮ้เฮ้
นี่
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า มาแล้วมาเวลา
คุณ เป็นคนป่าค่ะไม่ใช่ว่ามาลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ
หนีพวกเราทำไม
เอ้า ก็พวกแกเป็นพวกคนป่า
แกสองคน แกสองคนคนป่าไม่ใช่ว่าแกจะมากลัวตัวเองโอ้ย
Are you cannibals?
ฮะ คานิวัล
ค่ะ
ได้เลยแล้วเรามาเดินพาเหรดรอบกองไฟกัน
ดี
อะไร
ไม่ใช่เกย์ carnival ไม่ใช่เกย์ carnival ไม่ใช่เกย์ carnival
เขาไม่ได้หมายถึง carnival carnival ก็คือพวกพาเหรดเดินเฉลิมฉลองอย่างนั้นเขาบอกว่า are you guys cannibals? Cannibals ก็คือพวกคนกินมนุษย์ใช่หรือเปล่าอ่ะ
เราไม่ใช่คนกินมนุษย์
ใช่
We come from the tribe.
ใช่นี่พวกมันจะถ่ายมันจะรอพวกเราอะมันจะรอพวกเรา
รอกิน
ใช่ เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาแจ็คมาตีฉันทำไม เอาแจ็คมาตีฉันทำไม
try แปลว่าลองแต่ที่เขาบอก try แปลว่าเผา
จะเผาเรา มันจะเผาเรา จะเผาเรา
ไม่ใช่ ไม่ได้เผาโอ้ไทยก็ไม่รู้เรื่องอังกฤษก็ไม่รู้เรื่อง
เผา
ไม่ใช่เผาไม่ใช่เผาเผานี่แหละ
จะเผาให้หมดเลย
เราคือชาวเผ่าชอบเผามนุษย์
ใช่
และนี่คือกะโหลกพ่อเรา
มันคืออะไรอะเรื่องราวอะ
เรื่องราว
วันนั้นพ่อเราไปล่าสัตว์เจอเสือโคร่งตัวเบ้อเริ่มตาจ้องเสือเสือจ้องตาพ่อเราพ่อเราจ้องตาเสือพักเดียวนั่นแหละ
เสือหนีไปเหรอ
เหลือแต่หัวเลย
โอ้ย แล้วจะเล่าทำไมเล่า โอ้นี่กะโหลกพ่อจริงเหรอ
กะโหลกเอ้ย
แข็งนะมันแข็ง
อยากรู้ว่าแข็งหรือว่าเนี่ย
แข็งสิ
ตบหัวพ่อตะปูดเลย
โชว์
มันแข็ง
โชว์ไฟเอาละโชว์การเผาดีกว่าดูครับการเผา
นี่จับไฟยังได้เลย
บ้านคุณอาบน้ำแต่บ้านเขาอาบไฟ
โอ้
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เราทนไฟ
ใช่
เฮ้ย ร้อนไหม
ไม่ร้อน
กัดฟันทำไม
หนาวแอร์
หนาว
บางท่านสงสัยว่าข้างหลังอย่างเดียวเหรอ
ข้างหลังอย่างเดียวดิ
ช่วยถือหน่อยช่วยถือหน่อย
แต่ละที่มือก็ร้อนแล้ว
แหมดูว่าเก่ง
ฉันถามหน่อย Where do you live?
We live in the rainforest ป่าดงสุข
เฮ้ย
ป่าดงดิบ Rainforest หรือ jungle คือป่าดงดิบ สรุปแล้วแกไม่ใช่พวกมนุษย์กินคนไม่ใช่ cannibal
เราเป็น
แต่แกเป็นแค่มาจากเผ่าเฉยๆ
ชาวเผ่าชาวเผ่า
อ๋อ ไม่ได้กินคนเหรอ
How did you get to this island? พวกแกมาถึงเกาะที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
อุ๊ยตายแล้ว
เห็นไหม
พวกเราอะถูกจับมาเป็นทาส
ใช่แบบเป็นทาสดูดเลือดพวกเจ้า เฮ้ยเป็นทาส
แกบอกว่าแกเป็นทาสก็คือ slave เนี่ยนะ แต่จะเป็นไปได้ยังไง because they abolished slavery a long time ago. Abolish slavery ก็คือเลิกทาสไปตั้งเป็นร้อยร้อยๆปีแล้วนานมากแล้ว แล้วแกจะมาเป็นทาสอยู่บนเกาะนี้ได้ยังไง แกมั่วหรือเปล่าเนี่ย
เขาเลิกทำมา100 ปีแล้วเหรอ
ใช่
นี่เราอยู่ในบนเกาะมา100 ปีแล้วเหรอเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
บ้า แกจะไปอยู่บนเกาะเป็นร้อยปีได้ยังไง อยู่100 ปีก็ป่านนี้ตายเป็นผีไปแล้วแหละ หรือว่า พวกเธอจะเป็น ผี
จะใช่
ผี เรื่องนี้เนี่ยนะบอกว่าละครนี้สนุกสนานมากเลย แต่ว่าถ้าเกิดไปติดเกาะจริง ๆ นะครับผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสติ
ครับ
อ๋อนะฮะแล้วก็สัญชาตญาณนี่ก็สำคัญนะ
ใช่ครับผมนะฮะ และอย่างคือเรื่องของ basic survival นะฮะ ก็คือการที่เราจะสามารถที่จะเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เราไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องลิเดียมาก ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้น้องๆในห้องส่งน่ารักมากเลยนะฮะมาทั้งคณบดีนะครับ มาทั้งอธิการบดี
ไม่มีค่ะนั่นเขาเป็นนักศึกษาค่ะ เพียงแต่หน้าเขาสูงวัยไปนิดนึงค่ะ
น้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี
ครับและสำหรับคืนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกูลิโกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 ยาสีฟันฟลูคาริลออโต้ AIS 3G น้ำยาล้างจานไลปอน F Oriental Princess Oishi Green Tea 50 ปีเชฟรอนประเทศไทย แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาสนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ คืนนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่เหมือนเดิมครับ ทุกคืนวันศุกร์ที่ช่อง 5 แห่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ